ครับวันนี้สวนอ่าปาดแม่โจ้
ครับสวัสดีครับผม
มาที่ศูนย์เรียนรู้นวัตกรรมใหม่ บ้านเขาจันทร์อ่าเพราะว่าต้องการอ่าพันธุ์เหลืองไข่ไก่
ครับ
อันนี้นะพันธุ์เหลืองไข่ไก่ก็ดูเลยครับอันนี้เบอร์สองไข่ไก่เบอร์สองอ่านะ นี่ เนื้อนี่ เอาดูมันแข็ง อืม
อ่านะครับนี่
ลองดูความหนาของเนื้อ
นี่นะครับ
เนื้อจะหนามากแล้วก็สีเหลือง
สีเหลือง
แล้วก็มันก็กลิ่นหอมเหมือนเหมือนกันเหมือนกับของพันธุ์ยัง
หอม เอ่อมันเอ่อโดยถ้าเป็นสีม่วงมันจะหอมเข้มอันนี้สีเหลืองถือว่าหอมในทุเรียน
ทุเรียน หอมน้อย
หอมน้อยกว่านิดนึงแต่ว่ามันจะเยอะกว่าสีเขียว
แต่ว่ามันเนื้อแห้ง
อ่าเนื้อแห้ง
นะเนื้อแห้งข้อข้อดีของเขาก็คือเนื้อแห้งเท่านั้นนะครับอ่านะ
ไอ้พวกนี้เนื้อแห้ง เนื้อแห้ง ไอ้นี้ก็คือ
แล้วก็ลูกก็รุ่นมันก็ไม่ได้เล็กนะ
ลูกใหญ่นะครับตอนนี้ลูกใหญ่
อ่าลูกใหญ่ ตอนนี้ก็ใครต้องการพันธุ์นี้ก็ปาดแม่โจมีไหม
อ่าตอนนี้ตอนนี้จะทำการขยายพันธุ์นะครับโดยตัวนี้ก็คือเหลืองไข่ไก่โดยอาจารย์คำนึงต้นพันธุ์ไม่ใช่ไม่มีนะครับของป่านแม่โจ้ก็คือเราเอาเนี่ยไปเพาะขยายพันธุ์นะครับแต่ว่าต้นแม่ก็คืออยู่กับชุดอาจารย์คำนึง
พอมี อ่า อ่า ใช่ ไอชุดผมนะอ่า
อ่านะครับก็คือตอนนี้เราคือบางท่านบอกว่าเวลาซื้อต้นไปเนี่ยไม่รู้ว่าจริงหรือปลอมเปรียวลูกไหนมาเพาะก็ไม่รู้แต่ของเราสายพันธุ์ของเราคือนี่เรา
กลัว เห็นหน้า
มาหาต้นแม่ของอาจารย์คำนึงเราเอาไปเพาะดังนั้นไอ้สีนี้ถ้าเราเพาะออกมาเป็นสีเหลืองไข่ไก่ของอาจารย์คำนึงก็คือนี่ครับลักษณะ
อ่ะ ตอนแม่ อ่ะ ลักษณะแบบนี้
เรามีลูกอย่างนี้ให้ดู
ตอนนี้ขวากนิดนึงว่าเวลาคนจะซื้อนะซื้อต้นเนี่ย ต้องให้เห็นหน้าแบบนี้
ใช่ใช่
ให้เห็นหน้าแบบนี้
ใช่
หนึ่งเบอร์โทรไม่เคยเปลี่ยน
อ่าครับ
ของถ้าที่โทษนะผมต้องพูดถ้าไม่พูดเลยสงสารชาวบ้านที่เขายิงแอด
อ่า
ไม่มีเบอร์โทรและไม่เห็นหน้า
ถูก เก็บเงินปลายทางด้วย
เก็บเงินปลายทางแล้วเปลี่ยนทุกเดือน
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะปลูกลำไยคริสตัลต้องให้รู้จักเจ้าของเท่านั้นให้รู้จักพันธุ์แท้โดยเฉพาะของปาดแม่โจ้ม่วงจัมโบ้มีที่เดียว
ใช่ ใช่ครับ
นะนะ
ตอนนี้มีการไปขายเป็นม่วงจัมโบ้เยอะแต่ว่าจริงๆไม่ใช่เป็นม่วงลูกเล็กๆใช่ครับ
เยอะมาก ขนาดบ้านผมยังไม่มีนะ ม่วงจัมโบ้ผมไม่ได้มีเพราะว่า
ดังนั้นก็คือถ้าเราจะขายสีไหนเราต้องมั่นใจเหมือนผมจะขายผมมีม่วงจัมโบ้แล้วผมจะมาขายเหลืองไข่ไก่ผมต้องมาลูกกับอาจารย์คำนึงเพราะว่าอย่างน้อยก็คือ
ใช่ ของ
พันธุ์แท้แน่นอนของชัวร์แน่นอนครับ
พันธุ์แท้แน่นอน ของผมก็ม่วงจัมโบ้ก็ได้ไปเอาของป่าแม่โจ้ประมาณร้อยต้นเอง
อ่า อ่าเราแลกเปลี่ยนกันคือเราแลกเปลี่ยนกัน
มี มีประมาณร้อยต้น
อ่า คือจะขายสำคัญก็คือต้องมั่นใจนะครับเหลืองตัวที่เราสร้างชื่อขึ้นมาก็คือพันธุ์เราให้ดูนะครับคนขายเราเห็นหน้ากันหมด
<laughs> อ่า มัน มันมีหลายเหลืองเมื่อกี้ก็มีพันหนึ่งผมได้มาลูกเล็ก
อ่า
ไอ้ที่บอกว่าแต้มชมพูชมพูไอ้พันนั้นลูกเล็กก็จะไม่ขอทำพันธุ์เหมือนกัน
อ๋อ
อ่าไม่ขอทำพันธุ์เหมือนกัน
อันนี้อันนี้ลูกจะใหญ่นะครับ
ลูกใหญ่ครับอันนี้ลูกใหญ่อ่าปีปีที่แล้วจะใหญ่กว่านี้
ขอชิมหน่อย
เรื่องเม็ดเท่ากันแต่
หวาน หวานแห้ง
เนื้อแห้ง
ลักษณะของเม็ดถ้าใครสังเกตได้ดีนะครับ
อืม
ถ้าสีเหลืองเนี่ยเม็ดจะรียาว
ยาวยาว
ตระกูลม่วง
ม่วงเม็ดกลม
เม็ดกลมอ่านะครับเวลาเม็ดเวลาจะซื้ออะไรก็ตรวจสอบดูนิดนึงนะครับ
อืม อ่า
เราฝากแล้วกันระวังของปลอม
ระวังของปลอมแต่ตอนนี้คนโดนของปลอมเยอะอย่างเมื่อวานผมไปเจอเขาเอาลูกม่วงมาเขาเขาจะเอามาโม้
ครับ อ่า
เขาบอกว่าของเขาม่วงไปแล้วเก็บมาปุ๊บม่วงเท่านี้ได้ สีม่วงผมมาพอแกะเม็ดกับพังพรปุ๊บมันไม่มีเนื้อ
อ่า
ปรากฏว่าแต่ผมไม่พูดอะไรนะ
อ่าอ่า
ก็บอกว่านี่แหละเขาโดนหลอกแล้ว
ลูกสาย
ลูกสายครับอ่าเมื่อวานโดนแล้ว
ตอน ตอนนี้มีผมเห็นในในเพจบางเพจที่ยิง ad อยู่ก็คือมาขายผล
อ่าขายผล
อ่าขายผล แต่เนี่ยยังไม่แน่ใจว่าลูกค้าที่ได้ไปตอนนี้จะมีเป็นผลแบบลูกเล็กๆตรงกลมบ้างหรือเปล่าเออ
อ่า ลูกเล็กครับ ลูกเล็กแน่นอนครับ
นะครับดังนั้นก็คือสีเหลืองเหลืองไข่ไก่อาจารย์คำนึงเนี่ยตอนนี้ก็คือสายพันธุ์ชัวร์แน่นอนนะครับ
ของแท้แน่นอนครับ
ติดต่ออาจารย์คำนึงได้เลย ถ้าจะกินผลนะครับ ถ้าชิมผลก็คือติดต่อทางอาจารย์คำนึงนวลมณีได้
อ่า อ่า
ถ้าเอาต้นพันธุ์บางส่วนจากปาดแม่โจ้พันไม้ก็คือเหลืองนี้แน่นอนเลยนะครับ
เรารับประกันคุณภาพต้นไม้ทุกต้นที่เราส่ง
ใช่ครับผม
เพราะอาชีพของเรา
เราอยู่กับอาชีพตัวนี้
ใช่หน้าของเราจะเห็นทุกวัน
ใช่ครับผม
ถ้าไม่แท้จริงก็เรามาคุยกันได้แต่ไม่แน่ถ้าไปซื้อของคนอื่นเราไม่รับประกัน
เนี่ยผมกลัวอีกสามปีข้างหน้าลูกม่วงจัมโบ้ม่วงจัมโบ้แต่ซื้อจากที่อื่นพอมันลูกเล็ก
อ่า
เอาอันนี้ของปลอม
อ่า ของปลอมแล้วมาโทษเราจะไม่มีของปลอมเฉพาะปาดแม่โจ้กับของผมจะไม่ขายของปลอมเลย
อ่า อาจารย์คำนึง ในกลุ่มเกษตรหนุกนานเนี่ย โดยพี่พังบ้างหลาย ๆ คนที่ขายอยู่ก็คือ ต้นพันธุ์มาจากของเราก็คือเทแน่นอน แต่ถ้าไปซื้อที่อื่นแล้วมาเป็นม่วงจัมโบ้นั้นเราไม่รับประกัน
ใช่ เราไม่รับประกัน
อ่าโอเควันนี้ก็ขอ
อ่านะครับโอเคครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับครับสวัสดีครับตอนนี้
ครับสวัสดีครับ